ผมพี่โอ๊ตทำเรื่องของสูตรผมมาเนี่ยเราก็เลย co กันว่าจะมีทั้งหมดเมื่อกี้เราสระผมแล้วเนาะแต่นี่มันเป็นอาหารผม ที่คุณสามารถฉีกแล้วก็ drop and drink ได้ด้วยในเวลาเดียวกัน ยอดขายดีมากนะครับ เดือนที่ผ่านมา แล้วเราก็มีการเพิ่งเปิดตัวนะครับถ้าพูดอยู่ไหนโอ๊ตนี่เลยมาคุณนี่
อันไหน ตะกร้าไหนคะตะกร้า
นั่งอยู่นี่นั่งอยู่นี่
บีจ๋าตะกร้าไหนเอ่ยลูก
เม ทุกคนเคยเห็นแล้วใช่ปะนี่มีการ drop and drink ฉีกปุ๊บ แล้วก็เท ใส่นะครับ จะเป็นกลิ่นโยเกิร์ต แล้วคุณก็สามารถผสมโซดา น้ำเปล่าอะไรก็ได้ แล้วมันจะช่วยนะทำให้
ชิมเลยอ่ะ
และผมดีมากบอกเลยว่านี่คือเคราตินที่กินได้
เฮ้ย
รู้ยังว่าเคราตินกินได้แล้ว
เฮ้ย
เฮ้ย
ปกติเคราตินหมักผมใช่ไหม
ค่ะ
แต่นี่คือเคราตินกินได้ทุกคน
Oh my god
โอ้ my god
ยอด
ต่อเลยต่อเลย
เอาไว้เลยค่ะเอาหมักไปก่อน
มุกมันคืออย่างนี้เวลาพี่บอกว่ารู้อย่างว่าเคราตินกินได้ คุณต้องบอกว่าฮะเคราตินกินได้
ฮะเคราตินกินได้เหรอ
เอาใหม่เอาใหม่
เอาใหม่นะ
เอาใหม่นะเอาใหม่นะ
เคราตินได้ด้วยเหรอ
รู้ไหมว่าเคราตินกินได้
ฮะ
เคราตินกินได้ด้วยเหรอเอา
เอาใหม่ เอาใหม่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 
มันต้องยังไงนะ
ต้นเสียง
โอเค เจนนี่รู้ไหมคะว่าเคราตินกินได้
ฮะ
ฮะ
เคราตินกินได้ด้วยเหรอ
เคราตินกินได้ด้วยเหรอ
ใช่ นี่คือเคราตินกินได้
รายการทีวี
บ้านเธอเขาเล่นละครทั้งวันอย่างนี้ปะ
ได้อยู่ได้อยู่
ได้ไหมคะ
ได้
เขาทุกคนมา
มีหนักกว่านี้อีก
ทุกแบรนด์มากับละครเหรอ
มีหนักกว่านี้อีก
อ๋อเหรอ
ขอราคาโปรหน่อยจ้ะ
ราคาโปรครับ
ซึ่งราคาโปรโมชั่นของเรานะคะ ที่เราขายอยู่ที่ ของ Bioactive เนี่ย เราจะขายอยู่ที่ 790 บาท
อืม
ราคาเต็มของเราเนี่ยคือกล่องละ 1,200 แต่วันนี้คือครั้งแรกแล้วก็พิเศษมากๆในไลฟ์ของเจนนี่เลย
อืม
ค่ะ
ก็คือกล่องละ 590 บาทค่ะ
ว้าว
2 กล่องเนี่ย 1,150 และ 3 กล่อง 1,650 และยังไม่พอนะคะทุกคน เรายังมีคูปองพิเศษเฉพาะในช่องของเจนนี่เท่านั้นนะคะ top up ให้ลดนะคะ 40 บาท สูงสุดถึง 250 บาทเลยค่ะ
แล้วตอนนี้ลูกค้ากดได้แค่1กล่องนะคะ550ค่ะ
ว้าว
นี่คือครั้งแรกนะคะของเคราตินกินได้นะคะ ซึ่งปกติแล้วเคราตินที่ทุกคนจะรู้จักเนี่ยมันก็จะอยู่ในรูปแบบของแชมพูทรีทเมนต์ต่างๆนะคะ แต่ว่า เรียกว่าเป็นการบำรุงจากภายนอกเนาะเพราะว่าเคราตินที่อยู่กับทรีทเมนต์ต่างๆเนี่ยจะเคลือบผมของเรานะคะ ให้มันแข็งแรงขึ้น เพราะว่าโครงสร้างของผมแล้วก็เล็บของเราเนี่ย 90% เนี่ยคือเคราตินเลยแต่เนี้ยเป็นเคราตินในรูปแบบของเป็น
อืม
hydrolyzed เคราตินที่สามารถที่จะร่างกายเราสามารถย่อยแล้วสามารถนำไปใช้ได้เลยแล้วมันเป็นการบำรุงผมโครงสร้างของผมแล้วก็เล็บเนี่ยที่ภายใน
อืม
คือเราสระผมเราดูแลด้วยทรีทเมนต์อย่างเมื่อกี้ของพี่วูดดี้ไป
ค่ะ
เราก็ทานเพื่อบำรุงมันจากภายในมันเหมือนเวลาที่ปกติแล้วอะเวลาเราเคลือบเคราตินมันก็เหมือนเราทาสีที่บ้านใช่ไหมแต่ถ้าโครงสร้างของบ้านอะที่มันผุพังอะตัวเนี้ยค่ะมันจะไปช่วยเสริมสร้างความแข็งแรงจากภายในเลยมันเหมือนไปฉาบปูนแล้วก็ไปทำให้โครงสร้างของเคราตินมันแข็งแรงเพราะจริงๆแล้วอะพอเวลาเราอายุมากขึ้นอะเคราตินในร่างกายเราผลิตน้อยลงใช่ไหมคะมันก็เลยเป็นสาเหตุที่ทำให้เราผมร่วงผมบางผมเปราะผมขาดง่ายอะไรอย่าง
ว้าว ใช่ ว้า ว ค่ะ
ใช่ครับ
เงี้ยค่ะการทานตัวนี้เข้าไปนะคะก็จะช่วยให้
อืม
ผมมันดูหนาขึ้นดูนุ่มลื่นแล้วก็ดูแข็งแรงมากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ
ว้าว
หนูดูแลภายนอกแล้วถ้าหนูอยากดูแลภายในด้วยหนูดื่มได้ไหมคะ
ดื่มได้ค่ะ
ได้ค่ะมาเดี๋ยวน้องบูมขอดื่มนะคะ
มาเลยครับน้องบูมนี่ของน้องบูมอยู่นี่พี่ชงให้แล้ว
ได้ชิมรสชาติเลย อุ้ยหนู
โอ
น้องบู
้
ถ้าผมไ
ทุกวันไหม
มน้องบูม
ม่ดกไม่ดำใช่ไหม
น้องบูมรสเนี้ยเคราตินเป็นรสอะไรลองชิมสิ
ตอนนี้ 3 กล่องเหลือ 1,400 บาท
ได้ค่ะ
จะว้าวมากกับรสชาติ
ตอนนี้โปร3 กล่องมีคูปองนะคะจากปกติเนี่ยประมาณ 3,600 เหลือแค่ 1,400 บาท
400 บาท
โอ้
ว้าวไหมรสชาติว้าวไหม
ว้าว
เป็นรสโยเกิร์ตนะครับ
ใช่ค่ะเป็นรสโยเกิร์ตแล้วก็กินง่ายมากเลยอ่ะ
หอมหอม หอมมาก
ครั้งที่แล้วตัว Bioactive Bar กับที่ไลฟ์เนี่ยก็คือปังมากเลยใช่ป่ะพี่เมย์
กอง 30 ล้าน
30 ล้าน
เราแล้วก็วันที่2รอบที่2 35 ล้าน
โอ้โห
แล้ววันนี้ กี่ล้าน
50 ล้าน
นั่นแหละที่หนูอยากได้
จริงๆแล้วอะค่ะสินค้าตัวนี้เรามาเปิดตัวครั้งแรกอะที่ไลฟ์ของเจนนี่เลยแต่ว่าเราจะมีการเปิดตัวแบบ
ขอบคุณค่ะ
Official อีกทีนะคะก็คือที่งาน Live Expo ของพี่วูดดี้นะคะ
เป็นมหกรรมสุขภาพ
ว้าว อืม
15-16 พฤศจิกายนนี้ที่ M Sphere ทุกอย่างเกี่ยวกับเรื่องของนวัตกรรมกับการดูแลชีวิตไปเปิดตัวที่นั่นเผื่อคุณจะมีอะไรไปเปิดตัว
ว้า ว ค่ะ ถ้ามีโอกาสจะเข้าไปถ้าตลาดของเราเริ่มไวนะคะ
<laughs> ยินดีดังนั้นนี่คือการรวม Avenger ของผมนะครับกับนวัตกรรมใหม่ของ
ค่ะ
Bioactive Kera ตัวนี้นั่นเองและเอามาเปิดตัวในร้านของเจนนี่ในวันนี้ครับนี่วันนี้เอาให้คนรู้จัก
อืม ว้าว ว้า ว
ซึ่งตัวนี้ค่ะเป็นความร่วมมือของ
เนาะ
Bioactive นะคะแล้วก็ของทีมพี่วูดดี้พี่โอ๊ตเองแล้วก็เราจะมี
ขอแก้วอีกรอบ
partner อีกหนึ่งท่านนะคะหนึ่งเจ้าที่เราขออุบไว้ก่อน
อุบไว้ก่อนนะอุบไว้ก่อน
คุยอยากรู้อ่ะ
ยังไม่บอกว่าเป็นใคร
เดี๋ยว มาเปิดตัวที่ Live Expo
อยู่แถวนี้เหรอเสื้อส้มหรือเปล่า
ว้ายเจน
รู้
รู้ได้ไงเนี่ยพี่วูดดี้อุตส่าห์ไม่กระซิบ
อันนั้นเป็น partner ใหญ่
เออ
อันนั้นเป็น partner ใหญ่ของเรา
ได
นะครับ
้
อันนี้นะคะก็คือใครที่แบบว่าผมร่วงมาก่อนวัยจนเราเริ่มกังวลอะไรเงี้ยก็กินได้ผมบางลงเริ่มเห็นหนังศีรษะผมแห้งเสียขาดง่ายแล้วก็ผมเริ่มแตกปลายไม่มีน้ำหนักแนะนำว่าให้กินได้เลยแล้วก็ปัญหาของเล็บเนาะเล็บหักง่ายเล็บบางเล็บฉีกนะคะหรือว่าเล็บเหลืองไม่เรียบเล็บเริ่มโตช้าไม่แข็งแรงอย่างเงี้ยก็สามารถช่วยได้เหมือนกันเนาะ
นะครับนี่แค่ฉีกบิดหัวแล้วก็
ถูกต้อง
drop แล้วก็ drink ได้เลยนะครับ
คือปัญหาที่เจนนี่พูดทั้งหมดอ่ะมันคือปัญหาของคนที่ขาดเคราตินซึ่งวันนี้มันมาในรูปแบบของอาหารเสริมแบบ liquid ที่สามารถแค่หยอดก็ดื่มได้ง่ายๆที่บ้านนะคะเปิดให้หนูหน่อย
อร่อย
มา
ประเด็นคืออร่อยเลยนะรสชาติอร่อยมากใครที่รู้สึกอุ้ยเคราตินมันจะมีรสชาติกินยากไหมขมไหมนะคะไม่ขมเลย
เดี๋ยวหนูไปใส่หน้ากล้องเอามา อุ้ยดูดิ
เป็นรสโยเกิร์ตนะเธอ
ใช่อร่อยด้วยซ้ำเนาะ
ว้
ใช่เป็นรส
อร่อย
าว
โยเกิร์ต
สดชื่น
มันอร่อยมาก
อุ้ยเยอะอยู่เนาะกว่าจะบิด
เคราติน
ใส่
หมด
กับน้ำเปล่าแต่ใส่กับโซดาก็อร่อยนะครับ
โอ้
พี่เมย์บอกว่าชอบรสนี้มากเพราะมันกินแล้วมันอร่อยใช่
พี่เมย์เหรอ
นี่จะบอกว่าในไลฟ์ในวันนี้ใช่ป่ะครับเรามีโปรโมชั่นให้แล้วแล้วจะบอกว่าเรามี voucher มอบเพิ่มอีกใช่ป่ะ
อร่อยมาก
40ลดอีก40ถึง 200
40 บาทถึง250บาทเลยค่ะ
ว้า
40 250 บาทนะครับเพราะว่าปกติแล้วเนี่ยเราขายเนี่ยลดลงมาแล้วเนี่ยตอนนี้เหลือเท่าไหร่นะครับในเว็บ
คือปกติถ้าสมมติเนี่ยจะประมาณ750บาทแต่เนี้ยถูกที่สุดแล้วค่ะ
ในไลฟ์เจนี่เท่าไหร่ครับ
หอมจังเลย
590บาทลดอีก40 บาทเป็น 550
ลูกค้ากดได้ 550ค่ะ
โอ้โห
สุดยอดมาก
พิเศษที่สุดแล้วใช่
ว้า
สุด
ค่ะ
ว
ยอดมาก
มีน้ำตาลไหมคะ
พี่วูดดี้ มีปัญหาผมอยากจะแชร์อยากให้ลองแชร์ปัญหาของตัวเอง
ก็คืออย่างที่บอกก็คือปัญหาผมมันเกิดขึ้นมาหลายปีแล้วใช่ปะแล้วก็ไม่มั่นใจแล้วบางทีก็คือต้อง กบๆเวลาออกรายการใช่ปะเราก็กบๆแล้วเมื่อวานเราต้องปกติวันละ
แล้วอยู่ใช้สเปรย์อยู่ทำผมเยอะมากเคมีหนักมากตลอดเวลา
เออ เฮ้ยเอาจริงๆนะปีนี้ประเทศไทยอ่ะ
ทุกวัน ตอนนี้ผมพี่หนามากนะครับหนาสวยมาก
ที่รักว่าปีนี้เป็นปีที่ประเทศไทยมีนวัตกรรมของผมมาเยอะมากเลยนะ
เยอะครับ
เพราะคนไทยเริ่มผมร่วง
เพราะปัญหามันใหญ่
ใช่
ปัญหามันเยอะมันแยะมากบาง
ใช่
ปัญหาเศรษฐกิจความเครียดอะไรต่าง
คนหน้าใสมากแต่หัวล้านอย่างเงี้ย
อืม
มันก็ไม่น่าดึงดูด
เพราะที่คุณกำลังดื่มเนี่ยมันคือดื่มความมั่นใจนะ
อืม
คุณกำลังดื่มความมั่นใจนะเมื่อคุณดื่มปุ๊บเนี่ยผมมันหนาแล้วมันสุขภาพดีเนี่ยความมั่นใจมันก็มา
ว้า
เพราะทำวิจัยล่าสุดครับบอกว่าคนไม่มั่นใจเรื่องอะไรอันดับแรกคือน้ำหนักสองคือไม่มีผม
เออ เออ
แล้วมันซึมเศร้าเลยนะ
ใช่คน
แล้วมันเห็นชัดมากเลยนะผมอ่ะ
แต่มันต้องปิดใส่หมวกปิดโน่นนี่นั่นนะคะไม่มีความมั่นใจแต่ตอนนี้ถ้าทานไปมันเป็นเรื่องของ
อืม
เราจะแบบมีเสน่ห์มากขึ้น
เออ
มั่นใจมากขึ้นนะคะผมสวยคือทุกอย่างจบผู้ชายมองจ้ะ
เออ
ดูหน้าเด็กด้วย
ดูเด็กลงด้วยใช่
นะคะเรียกง่ายๆมันสามารถเพิ่มความแน่นความเงาของผมได้นะคะ
อืม
ปกป้องผมจากการหลุดร่วง
เออ
กดใส่ตะกร้าเลยค่ะ
เย้
เราชอบพลังงานไลฟ์เที่ยงคืน43นาทีมาก
บางวันตี 6ค่ะ
ดี
พอเริ่ม
กี่วันแล้วนะทวนอีกทีสิ
12 วัน
คุณต้องอยู่ได้ถึง30นะ
ใช่ค่ะ
คุณต้องอยู่ได้นะ
อยู่จนถึงสิ้นปีเลยค่ะ ว่าคิวไลฟ์พี่วูดดี้เห็นสินค้าหน้าบ้านไหมคะ
พี่นึกว่าเป็นเท่านั้นแมคโคร ใหญ่มากพี่นึกว่าพี่เดินเข้าห้างห้างอะไรวะอยู่ข้างหน้าเต็มไปหมดเลย
มันเปรียบเหมือนตลาดกับหน้าห้างสรรพสินค้าเหมือนกันที่เปิดให้แม่ค้าหน้าใหม่ได้มาขายของกันใช่ค่ะแต่ว่า
เออ เออ แล้วได้ข่าวว่าหมู่บ้านนี้ขายหมดแล้วนี่
ขายหมดเหลือหลังสองหลังแล้วค่ะแต่ว่ายังไม่มีคนเข้าอยู่เนี่ยเดี๋ยวเดือนหน้าเริ่มมีคนเข้าอยู่หนูจะย้ายจากไลฟ์แบบนี้ไปทำสตูดิโอให้เหมือนเป็นบ้านอีกหลังนึงแต่เป็นสตูดิโอค่ะ
เออ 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 หรือเป็นหมู่บ้านไลฟ์ไปเลยก็ได้ เอามันทุกหลังเลยแล้วกัน
เอ้ย
เป็นยังไงบ้างครับตอนนี้นี
เอ่ อ่ะจิ้มเลยเดี๋ยวให้ซื้ออีกประมาณ100กล่องละกันสำหรับคืนนี้เนาะใครอยากได้ตัวนี้นะคะ Bio Active ที่ช่วยเรื่องเกี่ยวกับผมแล้วก็เล็บนะคะ
เป็นเคราตินที่กินได้แล้วเพราะปกติแล้วในวงการเคราตินแล้วก็จะใช้ในการหมักผมใช่ปะแล้วหมักผมมันก็จะดีมันคือภายนอกแต่คราวนี้นี่คือมันกินได้มันก็คือภายในเท่ากับว่าอะไรคุณกินตัวนี้ drop and drink เข้าไปกับตัว bioactive เนี่ยคุณภาพผมคุณก็จะดีขึ้น
อืม
และความกังวลของคุณในเรื่องของการดูแลผม เนี่ยจากการทำสีผมจากการนอนน้อยจากการเครียดจากการไม่ดูแลอย่างนี้ดีกว่าหรือแม้กระทั่งการท้องมีลูกเนี่ยนะครับสามารถที่จะ prevent หรือว่าป้องกันได้ถ้าเกิดว่าคุณมีตัวเสริมตัวนี้นะครับของ Bioactive และการันตีโดย แบรนด์ที่มาจากนิวซีแลนด์นะครับมาหลายสิบปีแล้วแล้วคุณเมย์เองก็เอามา
ว้าว
collab ต่อจนกลายเป็นตอนนี้เป็น global brand ไปแล้วเรียบร้อยใช่ป่ะใช่ไหมตอนนี้คนให้ความสนใจเยอะมากวันนี้มาโปรที่นี่โดยเฉพาะครับ
ว้า ว อ่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ ทั้งแชมพูและ Bioactive เราจะให้อีก3นาทีสุดท้าย
เสริมนิดนึงค่ะ นอกจากตัวเคราตินที่กินได้ของเราอะเรายังมีทีมอเวนเจอร์ของสารสกัดตัวอื่นด้วย ไม่ว่าใช่ที่เกี่ยวกับเรื่องของผมแล้วก็เล็บเลย ไม่ว่าจะเป็น zinc ไบโอติน วิตามิน D3 นะคะ แล้วก็สารสกัดจากหญ้าหางม้านะคะ ซึ่งเหล่านี้จะช่วยในเรื่องของโครงสร้างของผิวเล็บผิวเล็บผมเล็บแล้วก็ผิวเนี่ยที่แข็งแรงค่ะ แค่ drop ตัวเครานะคะ drop เดียวจบเก็บครบผมเล็บแล้วก็ผิวเลย
เอาที่นวดมาให้หนูได้เหรอ
อะไรนะ
ที่นวดหลังบ่า
ใช่เดี๋ยวมีให้อันนี้ของคุณนี่ไง
ว้าย 12 วัน
ใช่คุณควรจะต้องไลฟ์ไปแล้วก็วางไปง่ายมากเลย
โอ้ลองดูเดี๋ยวได้นะ
นี่สโลแกนนะครับก็คือ Drop Kera New Era for Hair Nail Skin drop เดียวจบเก็บครบผมเล็บผิวครับ
งั้นเราพูดพร้อมกันด้วยดีไหมคะ
ดีครับ
เอา drop เดียวจบเก็บครบผมเล็บผิวนะคะ3 4 drop เดียวจบเก็บครบผมเล็บผิว
drop เดียวจบเก็บครบผมเล็บผิว เป็นอย่างนี้ทุกวันบ้างอย่างนี้ป่ะ
หนักกว่านี้ค่ะบางวัน
อ๋อเหรอ มีหลายๆ take อย่างนี้ป่ะ
ไม่มีค่ะทุกอย่างเรียวมาก บางวันนั่งหลับในไลฟ์บางวันกินมาม่าในไลฟ์โอ้พี่วูดดี้ค่ะบางวันนั้นที่เราไลฟ์กันถึง6
น่าหลับด้วย
โมงเช้าอ่ะช่วงแรกๆที่แบบไลฟ์กันอ่ะบางทียิวขึ้นพวกเรานอนข้างหลังบูมขึ้นเจนนอนข้างหลังเลยอ่ะ มันไม่ไหวจริงๆ <laughs> คือมันอยากขายให้ทุกแบรนด์มากอะไรเงี้ย
ทำไมเราไม่ทำแค่ทุ่มถึงเที่ยงคืน
ก็อยากทำแต่ว่ากลัวว่าลูกค้าเขารอแล้วเขารู้สึกเสียใจอะค่ะ คืออยากช่วยค่ะ
อ้าวให้กำลังใจเจนนี่หน่อยแล้วกันนะครับถ้าเกิดว่าขายได้เนี่ยยังไงแม่ค้าคนนี้ก็
ค่ะ
happy อยู่แล้ว
ใช
สามาร่ถทำบุญต่อได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ
ยินดีค่ะ
โอ้ยดีใจมากเลยว่าวันนี้เราเอาผลิตภัณฑ์ที่สุดแล้วของผมทั้งตัวแชมพูครีมนวดแล้วก็ตัวนี้เลยตัวเคราตัวนี้จาก Bioactive มาขายในไลฟ์ของเจนนี่เพราะว่าตอนที่ไลฟ์คุยกันเมื่ออาทิตย์ที่แล้วจะมาเนอะที่เราจะจองกันอ่ะโหเราบอกว่าอีก7 วันก่อนจะกลับมาเขาบอกว่ากลับมาเลยได้ไหมเราบอกว่าไม่อ่ะขอฮันนีมูนก่อน
เอาเลยค่ะ
ฮันนีมูนก่อนเขาบอกว่าเดี๋ยวมันจะ late ไปเราไม่เป็นไร
ไม่เป็นไร
มาตอนไหนก็ได้ขอให้มันเป็นกำลังใจแล้ววันนี้ก็เลยตั้งใจขน2ตัวนี้ของเพื่อนๆมาร่วมไลฟ์แล้วก็ขายให้กับแฟนๆของเจนนี่ที่ไม่เคยเห็น2ตัวนี้
ค่ะ ดีค่ะ แต่วันนี้มาก็คือแบบว่ายอดมัน800กว่าล้านแล้วคนเริ่มเงินบางต้องมาอีกต้นเดือนอีกรอบสองรอบ
ต้นเดือนพฤศจิกา
เดี๋ยว ไว้นัดกัน
ได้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 
นะคะโอเคนะอีก1นาทีสุดท้าย อันนี้เรื่องของผม
เออ
ว้าย
เรื่องของผม
ไม่ใช่เรื่องของคุณ
เรื่องของผมครับ
เออ
นะคะ ย้ำกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ 1 กล่องนะคะ วันนี้ได้แค่ 550 2 กล่อง 978 และ 3 กล่อง 1,400 บาทค่ะ
3กล่องทานได้ครบ1เดือนพอดีนะครับ
เออ ใช่
นี่นะครับก็คือเป็นความมั่นใจที่เรามามอบให้อีก15วิสุดท้ายนะครับก็กดแล้วก็ฝากด้วยแล้วกันนะครับแล้วก็ฝาก feedback กันด้วยแล้วกันว่าตั้งแต่มีโอกาสใช้หรือว่าทานไปเป็นยังไงบ้างกับชีวิตโดยเฉพาะเรื่องความมั่นใจฝากไว้ด้วยนะครับ
ใครลุกขึ้นมาฉี่ลุกขึ้นมาด้วยความละมงละเมอก็จิ้มไปก่อน
เออ
เออ จะได้กิน
จิ้มไปก่อนตอนนี้
บางคนตื่นมาเพราะผมร่วง
นะครับ เออ
ก็กินเลย
ได้
ซื้อไปกินได้เลย
นะ
วันนี้ต้องขอบคุณเมย์ด้วยนะที่ชวนเรามาไลฟ์นะครับกับทางวูดดี้ด้วยนะครับกับ
นะคะ Bio
Bioactive แล้วก็ขอบคุณบีไวต้าด้วยขอบคุณคุณสามีนะ
เออ
ที่บอกว่าที่รักอยากจะมาไลฟ์กับเจนนี่อยากจะมาไลฟ์ใช่
<laughs> ไม่เคยไลฟ์เลย
จะมาไลฟ์กับเจนนี่โอ้
ถ้าอยากมา
ดีใจมากค่ะที่พี่วูดดี้มา
นะครับเป็นไงสนุกไหมครับที่รัก
สนุกครับ energy ดีมาก
อืม
นะครับโอเคครับ
คุณบูมเต็มที่มาก
ค่ะ
แล้วเดี๋ยว
ยินดีค่ะยินดีค่ะ
ลูกชิ้นทำไว้เลยได้ไหมอ่ะทำลูกชิ้นไว้ให้หน่อยอยากกิน
ผลิตภัณฑ์ดีหนูก็ต้องอยากลอง
ลูกชิ้นอร่อยมาก
ใช่ค่ะของ
ลูกชิ้นอร่อยมาก
ดังอ่ะต่อไป
นี่มีของขวัญที่มาให้ไงมา
บ้านเราเนาะ
มีตะกร้าด้วยใช่ไหมคะ
มาค่ะตัวนี้
น้อง มาเร็วคุณออยนี่คุณรัก
ได้เลยค่ะเดี๋ยวบูมจัดการ
คนที่ขายเก่งมากนะที่เขาขายกัวซา
คุณเจนนี่กัวซาไง ใช่ สวัสดีนะคะ
สวัสดีครับ
วันนี้ไม่อะไรมาก ขอแค่อยากให้ทุกคนนวดร้องเพลงชิลๆนวดอย่างเดียวเลย
ได้ ค่ะ มาค่ะ
นวดอย่างเดียว
ได
อ้ยากให้บอกว่าแบบนวดแล้วเป็นยังไง
ค่ะ
react แรก
ทำไงคะ
มาสามคนเรา
คือเครื่องนวดเนี้ยทำให้ผมสามารถไลฟ์ตั้งแต่ตี 5 ตอนนั้น
อ้อยขอใส่ให้นะ ใช่ เนี่ยนวดมาหลาย12 วันแล้ว
ตั้งแต่พี่ยังไม่มาเลยมีของตั้งอยู่ผมหาตะกร้าปักเองเลย
แล้วคุณก็ไลฟ์ไปใช่ไหม
จริงเหรอ
ผมปักมา 3 รอบแล้ว
แล้วคุณก็เวลาที่แบบเมื่อยๆ
ว้ายขอบคุณค่ะ นี่
มันก็จะสามารถ
อ่ะอุ้ย
เฮ้ยไม่มันนวดแล้วเหรอ
ที่จะนวดหลังได้ ใช่เนี่ยนวดแล้วไง
หนูนึกว่าใครบีบให้หนู
อุ้ยหนูต้องไปล้างผมก่อนไหม
นี่เนี่ยมันเหมือนคนบีบเลยใช่ป่ะ
แม่หนูต้องล้างผมไหม
ไม่ต้อง
แล้วคนอ่ะไม่เคยซื้อเครื่องนวดมานวดบ่าของตัวเองแล้วโรคคอบ่าไหล่เป็นโรคอันดับหนึ่งตอนนี้เลยแล้วถ้าคุณคลายเครียดเมื่อไหร่เนี่ยชีวิตคุณดีมากเหมาะกับคุณที่ไลฟ์ทั้งวันคนเล่นมือถือคนเป็นออฟฟิศซินโดรมเนี่ยตอนนี้
ได้ครับแม่
ป๊าป๊าเขานึกว่าใครนวดให้เขาอยู่
เป็นยังไงล่ะเป็นยังไงล่ะ
ทุกคนมันเหมือนคนนวดให้เลย
เป็นยังไงคะทุกคน
สบายมาก
มันเป็น
สบายไหมคะ สบายไหม
คือตัวนี้เป็นตัวที่จะบอกว่าทุกคนรอกดในวันนี้นะครับเพราะว่า
ราคาปกติเท่าไหร่คะ
ปกติเท่าไหร่นะครับตอนนี้
ปกติ 2,000 แต่วันนี้ 1699
โห
ว้าย
หา
ใช่ รับประกัน
ใช่
1 ปีเต็มเหมือนเดิมค่ะ คุณเจน
ใช่
แม่
นี่ ซื้อในไลฟ์คุณเจนนี่ เสียอะไรใน 1 ปีเอามาเปลี่ยนเลย
โอ้โห
วันก่อนที่ผมปักมัน1,800นะ
ใช่ วันนี้คือราคาพิเศษมาก
โอ้
โอ้ my god
บอกเลยว่าไม่เคยตั้งราคานี้
โอ้ my god
และตัวนี้เนี่ยนะใช้ปุ๊บสบายปั๊บนะครับมันจะมีอยู่ทั้งหมด3โหมดด้วยกันให้ดูด้านข้างนี่
โอ้โห
อยู่ด้านข้างนี่
มันเหมือนคนกำลังนวดให้ฉันอยู่เลยอ่ะ
นี่ มันมีหลาย ฟังก์ชันด้วยกัน
ปรับได้แบบสั่น
ลูกค้าได้ 51559
มีทั้งหมด 3เลเวลด้วยกัน
15959ใช่ไหมอุ้ยหลายคนได้ราคาดีมาก
แล้วมันก็จะมีความอุ่นด้วยในเวลาเดียวกันที่มันจะสามารถทำให้คุณรู้สึก relax ได้
ของแบรนด์อะไรนะคะฟูริค่ะ ฟูริ
ปูลี่ไงที่วันนั้นคุณไลฟ์โคซาไปไง
ไปเป็นล้านเลยวันนั้นอ่ะ
โอ
ไว้มาขออีกนะ
้
เลยได้เดี๋ยวไว้มา
คะ
เออ
ใหม่
ได้ค่ะ
นะแล้วจะบอกว่าตั้งแต่ใช้มาเนี่ยตัวนี้เนี่ย
ที่สุดเลยอ่ะ
ดีมาก
เป็นไงบ้างคะดีไหมเหมือนคนนวดไหม
พี่ เหมือนหนู12วันหนูล้ามากวันสะสมมากวันนี้แบบ feel good มาก
ผมจะไม่ไปเอาอาบอบนวดอีกแล้ว
เอ้า
ฮะ
อ่ะ
ไปเมื่อไหร่อ่ะ
อ๋อใช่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 
ขอใช้สามีแป๊บนึงนะ
เอาเลยค่ะ
แล้วก็ด้านหลังเนี่ยคุณสามารถนวดนี่สะบัดได้ตรงนี้นี่
ใช่ค่ะพี่วูดดี้เขาใช้จริงเขาใช้เอง
นี่
เอาจริงๆมันแอบหลอนอยู่เนาะ
ตรงด้านนี้ด้านข้างโทษนะครับขยับ
ผมเห็นหน้าพี่วูดดี้ด้วยในตะกร้า
ถ้าอยู่คนเดียวมีความหลอนนะเพราะมันเหมือนคนนวดให้
ถอย นี่
ใช่มันเหมือน
เลยอ่ะ
สามารถนวดตรงสะบักด้านหลังได้ด้วยนะครับสะบักด้าน
คนนวด
เออ
บนโทษนะครับนี่สะบักด้านบนตรงนี้ได้เห็นไหม
โคตรสบายเลยอ่ะ
นี่พาดแบบนี้นะครับ
ใช่
แล้วยิ่งไปกว่านั้นคุณเกิดไปข้างหน้านะครับคุณบูมครับคุณสามารถที่จะนวดนี้ได้ด้วยครับ
ค่ะ ได้เลยค่ะ
ตรงนี้ฮะ
คุณอยู่อย่างนั้น
โอ้โห
ก็คือเรื่องของขาได้ด้วย
ใช่คุณอยู่อย่างนั้นเลย
โอ
บริเวณตรงนี้
้
ใช่ใช่
โอ้ my god
นวด ระวังขาดีๆนะครับนี่ใช่ไหมมันสามารถที่จะกดต้นขาได้ด้วยหลังเคลิ้มแล้วนี่คุณดู
โอ้โห
ใช่ค่ะ
นี่แม่ค้าเคลิ้มแล้ว
คือไลฟ์นี้เราไม่ทำอะไรค่ะเรานวดอย่างเดียว
อยากหลับแล้วใช่ไหม เห็นไหมพร้อมแล้วเนี่ย
โอ้สบายมาก
โอ้โห
โคตรดีเลยอะค่ะ
คือลูกค้าคอมเมนต์มากว่าแบบตัวนี้ดีอะไรเงี้ยค่ะส่งฟรีนะคะวันนี้ส่งฟรี
มัน
ส่งฟรีด้วย
ใช่ส่งฟรี
คือ มันดีตรงที่ว่าเรามีตัวเนี้ยครับมันดีกว่าแบบรุ่นอื่นๆตรงที่ว่าแบบเราสามารถกดความแรงตรงนี้ได้ มันปกติถ้าแบบเราคล้องเฉยๆอ่ะมันจะแบบไม่ได้โดนขนาดนั้นอ่ะแต่ว่าพอมีตัวเนี้ยเรา adjust ได้ว่าจะให้โดนตรงไหนหนักแค่ไหน
ตัวเองเขาเมื่อกี้อะตอนที่พี่เขาวางแล้วนึกว่ายังไม่เปิดสวิตช์ก็นึกว่าเออยิวทำอะไรวะแบบมากดหลังหรือแกล้งหรือว่าอะไร
ใช่ไหมนึกว่าสามีคลึง
สรุปคือมันนวดอยู่
นี่
คือมันไม่เจ็บที่สำคัญมันไม่เจ็บทุกคนเพราะว่าบางคนอะเจ็บดู
โอ้
ใช่
เจ็บใช่ค่ะ
ไม่เจ็บไม่
อันนี้
นี่ไม่เจ็บ
เจ็บ
ไม่เจ็บอันนี้ไม่เจ็บแล้วไฮไลท์ก็คือตลอดวันสองวันนี้เขารู้ว่าพี่อ่ะที่ช่วยเขาทำเป็นพรี
เลย
ค่ะ
เซนเตอร์เนี่ยจะมาไลฟ์ในวันนี้เขาก็เลยเก็บโอกาสมากดสั่งซื้อตรงนี้
ใช่หลายคนมากรอมากดตามแบบในไลฟ์คุณเจนนี่โดยเฉพาะเลย
แล้วราคาดีจริงๆครับขอบคุณมากเลยวันนี้1,600เองเหรอ
ใช่ค่ะ1,600รับประกัน1 ปีเต็มนะคะถ้าสินค้ามีปัญหาเราเปลี่ยนใหม่เลย
ตอนนี้อะลูกค้ากดได้1,500นะ มีคูปอง
อุ้ยหลายคนกดได้ 1,500ถูกมากมีคนบอกว่าหมอเหมือนหมอนวดส่วนตัว
ใช่เหมือนมีหมอนวดไปไหนมาไหนด้วยตลอดอะเอาจริงเหมือน่ที่พูดเมื่อกี้เหมือนแอบหลอนนะอยู่คนเดียวเหมือนมีใครมานวดให้
ใช
แล้วบางทีนะ
เลิศอะ
พี่ใช้วิธีนี้ครับ
คุณเจนนี่ปกตินวดชั่วโมงหนึ่งก็500-600แล้วอันนี้คือเท่ากับนวดไม่กี่ชั่วโมง
เออ ใช่ปกติเราไปหาหมอนวด1 ชั่วโมง500-600
กล้องเห็นไหมตรงเนี้ย
อันนี้มันอยู่กับเราไปทั้งปี
ใช่เราใช้ได้หนึ่ง
เจนนี่พี่โชว์ให้ดูด้านหลังนี่อึ๊บบางทีเรา
อ่ะ
เฮ้ยนอนทับไปเลยเหรอ
นอนนะ พี่นอนทับเลย แล้วว่าเรานอนทับเนี่ยผมแบบอ๋อ อ๋อเนี่ยมันจะแบบ
โอ้ my god
มันจะบีบมาที่สะบักถึงบอกว่าคุณจะสามารถนอนท่าไหนก็ได้แค่นอนทับมันเนี่ย
เออ นอนเล่นโทรศัพท์นอนทำงาน
แล้วมันก็จะสามารถบีบเราได้ด้วย
โอ้ my god
นั่งทำงานเลิศ
ทุกคนอันนี้ต้องมีติดบ้านจริงๆนะ
ใช่
ประหยัดหมอนวดไปได้เยอะเลยอ่ะอันเนี้ย
คุณวูดดี้เคยใช้แล้วหลับคากอง
โอ้โห
<laughs> มีฟุตอยู่เลยค่ะนวดนวดอยู่ดีๆหลับไปเลย
น่าจะมาตั้งแต่วันแรกแล้วตัวเนี้ยพวกเราล้ามากเลยตอนนี้ดีมากเลย
ก็มาวัน